โอเค สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราโอยวันนี้นะคะจะมาแต่งตัวอืมจะมาแต่งตัวตัวใหม่กันนะคะ ทุกคน ก็โอเค ก็ไปเริ่มแต่งกันนะคะ ทุกคน การแต่งตัวเอ้า อะไรวะ โอ้โห ไม่เป็นไรนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปนี้อาจจะยาวนะคะ ทุกคน เราจะแต่งตัวเป็นเพศชาย หรือเพศหญิงดี เอาเป็นเพศหญิงก็แล้วกันทุกคน แต่เราต้องหันหน้ามาฝั่งนี้ก่อนนะ เพราะคือมันจะแต่งตัวยากไงทุกคน เออ เราว่าแต่งเป็นเพศชายดีกว่าไหม เออใส่ชุดรปภเอาไหมทุกคน เราว่าเราว่าเราจะใส่ชุดแบบประมาณแบบนักดับเพลิงอะไรแบบเนี้ย เราว่าไม่ดีกว่า นี่มีมีชุดคนรับใช้ด้วย สุดยอด อันนี้คืออะไร ชุดตำรวจ เราว่าเอาชุดตำรวจนี่แหละทุกคน โอเค โอเคนะ ทรงผมก็ต้องไปเปลี่ยนนะคะทุกคน เพราะว่าอันนี้เป็นทรงผมผู้หญิง โอ้โห จ้าบค่ะทุกคน คือแบบบอกเลยว่าจ้าบจับจ้าบเลยค่ะ แต่เราว่าเราทำเป็นผู้หญิงเหมือนเดิมแหละดีแล้ว เพราะว่าอันนี้นะทุกคน เดี๋ยวเราขอไปเอาแว่นออกก่อนนะ เราจะลองไม่ใส่อะไรดูเลยนะ ก็ตอนนี้ก็เข้าเกมมาเหมือนเดิมแล้วนะคะทุกคน ก็ระหว่างรอก็กด pop it ไปด้วย <laughs> โอเค โอเคขึ้นมาแล้วกดเลยปาก โอเคนะทุกคนนี้เราก็จะใส่แว่นแบบนี้ คือมันไม่มีการถอดแว่นออกนะทุกคน เพราะถ้าถอดแว่นออกมันก็จะเป็นแบบนี้เหมือนเดิมนะทุกคน เราไปลองทำดูแล้ว โอเค แต่งต่อค่ะทุกคนอย่ามัวรีรอค่ะ โอเคนะคะบอเอาเด้อ เราจะเอา โอ้โห ชุดนี้ก็ ได้ยินเสียงอะไรก็ <laughs> อืมชุดนี้ไม่สวยนะคะทุกคน โอ้ยทุกคนจะมืดแล้ว ทำไงดี เดี๋ยวตัดไปตอนเช้าเลยนะคะ ทุกคนก็อุ่นใจ มันห่างสิ้นคอสามเคยท่องอยู่พอหลายใจที่บ่ดีแต่เขาแต่งานอะไรครับเนี่ย อุตส่าห์ขึ้นมาตั้งนานนะ โอ้โห ไปหาบ้านโล่งๆดีกว่า เฮ้ย ปะปุ้งวง ปะปุ้งวงอะปะปุ้งวง เอาบ้านนี้เลยค่ะทุกคน เป็นบ้านของเรา โอเค ประตูเปิดมาได้แล้ว ว้าว บ้านนี้แหละ เป็นบ้านที่เราจะครอบครองนะทุกคน เย้ บ้านอันนี้คือบ้านของเราแล้ว ก็แต่งตัวต่อสิคะรออะไร เอาติดเอา โอเค โอเค มาแต่งตัวกันต่อนะคะ อุ้ยตกใจ <laughs> ตกใจตัวเองเป็นด้วย เดี๋ยวเราจะอุ้ย อ้าว อ้าว บักแล้ว ไม่บักค่ะทุกคน ไม่บักนะคะ ก็เราจะใส่กระเป๋าค่ะ แว่นตา จริงๆแว่นตามันใส่ได้นะทุกคน แต่ไอ อุ้ย น่ารัก เราจะเปลี่ยนทรงผมนะ ทรงผมนี้ดีไหมทุกคน ไม่อะ มันสไตล์ดักๆนี่ทรงผมนี้คือชอบแบบ number one แบบสุดปัง นี่เขาแต่งหมวก เอาหมวกนี้ปะ เออ ประมาณนี้ทุกคน ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะ ไป ทำละครสั้นด้วยนะคะทุกคน ในเกม Roblox นะคะทุกคน เราจะทำละครสั้นด้วย ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากค่ะทุกคน ไปแล้วนะคะ ยาวแค่สี่นาทีเองนะคะทุกคน โอเคค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะคะทุกคน แป๊บหนึ่งหาท่าก่อน บ๊ายบายค่ะทุกคน บ๊ายบาย นี่ท่าเต้นทุกคน โอ้ยท่าท่าอะไรเนี่ย โอ้ my god ก็ก็สำหรับคลิปนี้นะคะทุกคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ นี่นะคะบ้านทุก อันนี้เป็นบ้านของคนอื่นนะคะทุกคน ถ้าใครอยากให้เราสอนพาไปนะคะทุกคน เรามีคลิปสอนไปแล้วใน TikTok นะคะ นี่นะคะทุกคนฝากไป ติดตาม TikTok เราด้วยนะคะ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ